ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ จะมีการเคลื่อนย้ายของดาวสำคัญถึง2ดวง ที่ถือว่าจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ นั่นก็คือดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ที่กำลังจะย้ายออกจากตำแหน่งอริในวันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรเข้มแข็งเล็งลัคนาเกิดด้วยนะคะนั่นก็แปลว่า พลังการเงินของชาวเมษจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จากที่เคยติดขัดมีปัญหา ก็เริ่มที่จะหาได้ใช้คล่อง และเกือบตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน จะเป็นช่วงเวลาที่รายได้เริ่มหมุน การเงินจะมั่นคงมากกว่าเก่า หลายคนจะรู้สึกเหมือนกับมีพลังดึงดูด ให้เงินอยู่ในกระเป๋าของคุณนานมากขึ้นและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือในวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิด เมื่อดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ย้ายเข้ามาทับจุดกำเนิด ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ เกี่ยวกับเมตตามหานิยม การคุ้มโทษคุ้มภัย ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีทางการเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวโชคลาภไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็มีโอกาสจะเกิดกับคุณบ่อยขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละ1ไลค์หรือว่า1คอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สำหรับโชคชะตาของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนี้ค่ะ ก็จะมีดาว2ดวงเนาะที่จะย้ายราศีและจะส่งผลในด้านที่ดี ส่งผลที่เป็นคุณอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามแม่หมออยากจะพูดถึงข้อควรระวังในช่วงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพุธก็โคจรถอยหลังเล็งลัคนาเกิดเนาะส่งผลให้ในช่วงต้นเดือนนะคะ ชาวเมษคุณอาจจะประสบพบปัญหาในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร ใครที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญา ก็มีโอกาสจะตกหล่นเสียหาย หรือถ้าหากมีคนตกลงสัญญารับปากอะไรกับคุณไว้ ก็มีโอกาสจะไม่ทำตามอย่างที่พูด จะทำผิดสัญญา บางทีนะคะ คุณก็อาจจะต้องไปเจอกับคนที่พูดกลับไปกลับมา จนคุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ อีกข้อหนึ่งที่พึงระวังก็คือดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรอยู่ในภพมรณะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย สำหรับในด้านที่พึงระวังก็คือ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะป่วยไข้ไม่สบาย และก็พฤศจิกายนก็เป็นช่วงที่อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงแม่หมอขอให้คุณดูแลรักษาสุขภาพ ระวังจะเป็นไข้เป็นหวัดกันนะคะ แต่เอาล่ะในมุมที่ดีก็มีเช่นกันเนาะถึงแม้ว่าดวงดาวจะโคจรในมรณะ แต่ก็จะมีมาตรฐานที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี จึงส่งผลต่อความมั่นอกมั่นใจ การที่จะกล้าคิดกล้าตัดสินใจ หากก่อนหน้านี้เนาะชาวเมษถ้าคุณมีความลังเล มีความไม่มั่นใจ แม่หมอขอให้คุณใช้จังหวะนี้นะคะในการลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา การเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ เช่นการย้ายงานเปลี่ยนงาน การตัดสินใจทิ้งบางสิ่งไป เพื่อแสวงหาความก้าวหน้า ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพฤศจิกายน ขอให้คุณตัดสินใจกันได้เลย อย่าได้กลัวอย่าได้หวั่นไหว เพราะว่าสิ่งดีๆ ความสำเร็จใหญ่ๆ ก็กำลังรอคุณอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ และชาวเมษก็อย่าลืมนะคะว่าในตอนนี้ดาวพระราหูกับดาวเสาร์ก็ยังโคจรเคลื่อนอยู่ในภพลาภะถือว่าจะเป็นคู่ดาวที่ช่วยสนับสนุนโชคลาภจากการลงมือทำจากความพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจ ในวันที่ 4 พฤศจิกายนค่ะชาวเมษในที่สุดดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรย้ายออกจากจุดที่อ่อนกำลังจะย้ายออกจากภพอริที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหาเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีนะคะก็ย่อมจะทำให้ ปัญหาทางการเงินปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่นั้นจะคลี่คลายลงไปนะคะปัญหาจะน้อยลงไปส่งผลให้ชีวิตของคุณที่ไม่ค่อยแฮปปี้มีความสุขก่อนหน้านี้จะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นการเงินการทองก็จะกลับมามั่นคงเข้มแข็งอีกครั้งด้วยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าดาวการเงินของคุณจะโคจรเข้มแข็งส่งผลทำให้เงินทองที่เคยหายากจากนี้ไปจะหาง่ายกว่าเดิมจากนั้นค่ะในวันที่ 9 พฤศจิกายนดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดดาวพระเกตุก็เป็นตัวแทนของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความลึกลับสิ่งที่เหนือธรรมชาตินั่นก็หมายความว่าผลบุญผลกุศลที่คุณเคยสร้างเคยสะสมมาตลอดกำลังจะเปิดทางเปิดโอกาสให้คุณจะได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดาวพระเกตุก็จะส่งพลังงานมาที่ดาวศุกร์นะคะในราศีตรงกันข้ามก็ย่อมจะหนุนนำทำให้เงินทองจะหลั่งไหล โชคลาภจะไหลหลั่งเข้าสู่ตัวคุณ ชีวิตที่เคยเหนื่อยเคยหนักในช่วงเดือนตุลาคม ก็จะมีความราบรื่นสมหวังมากขึ้นบางคนนะคะ โชคดีๆของคุณอาจจะมาในรูปแบบของคนใจดีมีเมตตาที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุน support ชี้นำทางให้คุณก็ได้ หลายคนนะคะ ก็นับว่าคนรักคู่ครองจะช่วยเหลือ support ทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวดังนั้นนะคะ ภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ถือว่าชะตาชีวิตของชาวเมษจะไม่ลำบากจะไม่ขัดสน ยิ่งใครขยันก็ยิ่งจะได้รับทรัพย์ สำคัญกว่านั้นก็คือในเรื่องของโชคลาภที่ถือว่าจะมีเข้าหาอยู่เรื่อยๆ หลายคนจะได้ลาภผลจากทางไกล จะมีโชคจากการทำบุญ คิดหวังทำอะไรก็สำเร็จดี จะมีโชคช่วย มีโชคแบบฟลุกๆกันนะคะ ดวงการงานสำหรับด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็อยู่ในจุดที่คุณจะมีแรงขับเคลื่อนจะมีความมั่นอกมั่นใจกันอีกครั้ง เนื่องเพราะว่าก่อนนี้นะคะ ดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง ก็อาจจะทำให้ชาวเมษหลายคนจะไม่ค่อย active นะคะ จะเรื่อยๆไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น แต่พอในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เข้มแข็ง จะโคจรเป็นเกษตรนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพมรณะ แต่ก็เป็นมรณะที่มีพลัง ทำให้คุณจะสามารถเปลี่ยนจากความเหนื่อยความฝืน ให้กลายเป็นแรงบุกและแรงสร้าง พูดง่ายๆก็คือนะคะ ถ้าหากคุณลงมือทำ คุณจะเห็นความสำเร็จความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะคะ ยิ่งถ้าหากคุณกล้าตัดสินใจเด็ดขาด กล้าแลกกล้าลุยกล้าทำ สิ่งเหล่านี้จะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ ดาวเสาร์กับดาวพระราหูที่โคจรในลาภะนั้น ก็ยังเป็นเครื่องบ่งชี้นะคะ ว่างานที่คุณทำอยู่ มันอาจจะไม่ได้ง่ายในทันที แต่มันจะเป็นงานที่สามารถสร้างผลดีๆในระยะยาวได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับออนไลน์เทคโนโลยี งานที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำหลังจากที่คุณรู้สึกเหมือนว่าการงานติดขัดมาสักพักใหญ่ แต่ในเดือนนี้นะคะ ดาวอังคารจะกลับมามีกำลัง แม้จะยังอยู่ในมรณะ แต่ก็จะให้พลังในรูปแบบของการที่คุณลงมือทำแล้วจะเห็นทางออกทางแก้ ช่วงนี้จึงเหมาะกับการแก้ปัญหาเดิม ปิดงานที่เคยค้าง หรือลุยเคลียร์ในสิ่งที่ยากๆค่ะ สำหรับคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งเกษตร ในภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน จึงส่งผลให้ทิศทางการเงินของคุณจะเปิดกว้างกว่าเดิม ยอดการขายของคุณจะขยับสูงขึ้น จะมีคนเข้ามาช่วยอุดหนุน และบรรยากาศรอบตัวของคุณช่วงนี้ ถือว่าจะมีความคึกคักนะคะ ดวงการเงิน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรเป็นอริไปจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน ดังนั้นเนาะในช่วงต้นเดือน ชาวเมษอาจจะต้องอาศัยทักษะในการบริหารจัดการเงินที่มีอยู่ในกระเป๋ากันให้ดี เพราะนะว่าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะแยะมากมายนะคะ แต่เมื่อผ่านวันที่ 4 พฤศจิกายนไปได้ ทิศทางการเงินของคุณจะอยู่ในจุดที่พลิกฟื้นได้อีกครั้ง เงินทองผลประโยชน์ที่ก่อนหน้านี้ ที่ดูเหมือนว่ามันจะหายากเก็บยาก แต่เมื่อดาวศุกร์เล็งลัคนานั้น ถือว่าจะทำให้รายได้การเงินจะหมุนคล่องมือกว่าเดิม หลายคนก็จะมีช่องทางการเงินเพิ่มเข้ามานะคะ อาจจะได้เงินจากหุ้นส่วน partner คู่ครอง หรือว่าการตกลงทำสัญญาในเรื่องของการเงินก็ได้ ในบางคนก็หมายถึงผู้ใหญ่คนรอบข้างยินดีช่วยเหลือ ช่วยสนับสนุนในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ให้กับคุณ นอกจากนี้นะคะ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาทับลัคนา และเล็งมาที่ดาวเจ้าเรือนการเงิน ตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับช่วยเปิดประตูบุญ ช่วยเสริมโชคลาภทางการเงินของคุณให้เพิ่มพูนมากขึ้น ส่งผลให้ชาวเมษมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่โชคก้อนโตเข้ามา หลายคนจะได้ทรัพย์เพราะความรักความเสน่หา บางท่านก็เรียกว่าในช่วงนี้เซนส์จะแรงลางสังหรณ์จะดี ฝันจะแม่นยำมากเป็นพิเศษ หากได้ไหว้พระขอพรก็มีโอกาสจะสมหวัง หรือถ้าคุณรู้สึกติดขัดมีปัญหาอย่างไร ขอให้เน้นทำบุญเยอะๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อานิสงส์ผลบุญค่อนข้างแรง ทำให้คุณสามารถที่จะได้รับโชคลาภ ได้รับโอกาสในการที่จะเอาชนะอุปสรรคศัตรูได้นะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์ก็ได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพปัตตานีตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จึงเป็นจุดที่เรียกว่าความรักความสัมพันธ์จะมั่นคงเป็นพิเศษสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้ถือว่าความสัมพันธ์จะราบรื่น มีความเข้าใจกันง่าย หลายคู่ก็มีโอกาสจะได้พูดคุยวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันนะคะ เช่นการสร้างบ้านการเงินหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยว และก็ถือว่าคู่รักของคุณอาจจะกลายเป็นแรงสนับสนุนในทางการเงินให้กับคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสจะได้เจอกับคู่แท้ จะได้เจอกับคนที่จริงใจนะคะ จะได้รู้จักกันผ่านงานกิจกรรม หรือการร่วมทำงานบางอย่างด้วยกัน และคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็มักจะมีความมั่นคงทางอารมณ์ มีฐานะมีหน้าตาดีพอสมควรแต่หลายคนนะคะ ก็ถือว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะได้กลับไปคบหากับคนเก่าๆ หรือจะหันกลับไปทักกลับไปคุยกับคนในอดีตก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพ ถึงแม้ว่าดาวอังคารจะมีกำลังที่เข้มแข็งก็จริงค่ะ แต่ว่าดวงดาวจะโคจรอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบาย เพราะสภาพอากาศที่แปรปรวน หลายคนก็อาจจะมีอาการภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดมีอาการไอจามก็ได้ และอีกประเด็นที่คุณจะต้องระวังนะคะ ก็คืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการลื่นล้มหรืออาจจะโดนของแหลมของมีคมทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้น ก็สามารถจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel มาโดยตลอดด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ